เช็คด่วนนะครับว่ามือถือของคุณรองรับแอปพลิเคชันเป๋าตังที่รับเงิน สามพัน คนละครึ่งหรือไม่ เพราะบางคนใช้มือถือแต่มือถือไม่รองรับก็ไม่ได้ใช้เงิน สามพัน ดูคลิปนี้ม้วนเดียวจบครับ หากคุณติดตามข่าวสารการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามและสิทธิสวัสดิการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารก่อนใคร พิเศษเย็นนี้ สี่โมงครึ่งสตังค์มีไลฟ์สด ใครมีคำถามอะไรโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ล่าสุดทางรัฐบาลประกาศแล้วนะครับว่าคนที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งนั้นเวลาได้รับเงินเนี่ยต้องผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น ไม่มีการใส่เงินเข้าบัตรประชาชน ไม่มีการใส่เงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยจะต้องรองรับแอปพลิเคชันเป๋าตัง สตังจะขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือ Android กลุ่มที่สองคือ iPhone หรือ Apple iOS นะครับ คนที่ใช้ Android เนี่ยที่ไม่ใช่ iPhone นะครับ จะต้องมีเวอร์ชัน Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป ส่วนคนที่มี iPhone จะต้องมี iOS เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไป แล้วมันดูอย่างไร มาเช็คกันครับ สตังขอเริ่มจากกลุ่มที่มี iPhone ก่อนนะครับ คนที่มี iPhone เข้าไปที่เมนูตั้งค่า อ่ะ สตังทำอันนี้ให้เลยนะครับ เป็นโลโก้นะครับ แอปนี้แหละ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ เลือกเมนูทั่วไป และกดคำว่าเกี่ยวกับ จากนั้นคุณจะเห็นเลยนะครับว่าเวอร์ชันเอ่อ iPhone ของคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร สำหรับ iPhone ต้องเวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไปจะรองรับแอปเป๋าตังที่ใช้เงิน สามพัน ได้ ถ้าคุณไม่ใช่เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ขึ้นไป แสดงว่ามือถือคุณใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ แล้วก็จะไม่ได้ใช้เงิน สามพัน นั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะลงทะเบียนได้ก็ตามนะครับ ต่อมาใครที่ใช้ Android นะครับ คือคนทั่วไปที่ไม่ใช้ iPhone พูดง่ายๆ ให้ไปเลือกเมนูตั้งค่านะครับ ซึ่งมือถือ Android แต่ละคนเนี่ยมันจะมีเมนูรูปแบบแตกต่างกันออกไป แต่ให้ดูที่เฟือง และภาษาไทยจะเขียนว่าการตั้งค่า เมื่อคุณกดเข้าไปปั๊บนะครับ มันจะมีหลายเมนูขึ้นมา ให้คุณเลือกตรงคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ อย่างที่บอกไปว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยที่ใช้ Android เนี่ยมันจะมีสลับกันไป แต่ให้หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเลื่อนไปตรงที่คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ คุณก็เลื่อนดูจนกว่าจะเจอคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ ถ้าเจอแล้วกดเข้าไปนะครับ มันจะบอกเลยว่าเวอร์ชัน Android ของคุณเนี่ยเวอร์ชันอะไรครับ อย่างเวอร์ชัน Android เนี่ยที่เขากะไว้ก็คือว่าต้องเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป ถ้ามือถือของคุณเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป แน่นอนว่าถ้าคุณลงทะเบียนคนละครึ่งผ่าน คุณก็สามารถใช้เงิน สามพัน ได้นั่นเอง เพราะรองรับแอปพลิเคชันเป๋าตังครับ และนี่ก็คือการเช็คมือถือของคุณว่าใช้เงินได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าใครเช็คแล้วว่ามือถือของคุณเนี่ยไม่ใช่เวอร์ชันต้องห้าม คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยสตังค์จะได้สบายใจนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเหมือนกัน จะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบจากทางรัฐบาล และมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่ง พิเศษ สี่โมงครึ่งเย็นนี้เจอกัน อย่าลืมโทรมานะครับ ทุกวันเสาร์ครับสตังค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ